สวัสดีครับ สวนผสมผสาน 2 ไร่ บ้านสวนณัชชานาเทีย มื้อนี้พาพี่น้อง FC มาเบิ่งระบบน้ำนะครับ อีกระบบหนึ่งที่ผมจัดการไว้ในสวนนะครับ ก็คือสูบน้ำจากสระนะครับ ด้วยปั๊มน้ำหอยโข่ง 1,500 วัตต์นะครับ ท่อออก 2 นิ้ว ใช้ระบบเติมลงสระคือเก่านะครับ สูบจากสระเติมลงสระเพื่อสร้างออกซิเจนนะครับในน้ำนะครับ ปลาก็จะได้มาว่ายเล่นนะครับผม ระบบการทำงานก็ง่ายๆครับ สูบน้ำจากสระด้วยปั๊มหอยโข่งนะครับนี่ ปั๊มหอยโข่งตัวนี้ก็ต่อตรงจากแผงเลยนะครับ ใช้สองระบบ มีน้ำบาดาลกับปั๊มหอยโข่งตัวนี้เป็นปั๊มหอยโข่งขนาดท่อออก 2 นิ้วนะครับ ใส่ต่อตรงจากแผง 385 วัตต์ ต่อตรงสี่แผงเลย โดยมีแผง มีกล่องควบคุมนะครับ เป็นชุดของฮันดูโรนะครับผม นี่ครับกล่องควบคุมเพิ่น หลังจากที่สูบขึ้นมาสระ เฮาก็เฮ็ดเป็นสองระบบนะครับ โดยระบบหนึ่งผมก็สิเดินเป็นระบบสปริงเกอร์นะครับ เมื่อใดที่ว่ารดน้ำสปริงเกอร์ชุ่มชื้นแล้วนะครับ มีแดดเหลือๆ เฮาก็ปล่อยน้ำลงสระนะครับ เพื่อสร้างระบบออกซิเจนนะครับ ให้กับปลา ให้กับสระนะครับผม ปลาก็สิได้มาว่ายเล่นน้ำใกล้ๆนี่ครับ พอมีออกซิเจน ปลาก็สิแข็งแรงนะครับผม อีกระบบหนึ่งที่ใช้ในสวนนะครับ เพื่อพี่น้องเอานำไปปรับใช้กันนะครับ เติมออกซิเจนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม ลงทุนครั้งเดียวใช้ได้ตลอดปีนะครับ